สนุกกับหน้างานกันไปแล้วนะครับ ก็ถึงเวลามาอินฟินเวอร์กันต่อกับรัชนกศรีโลพันธ์ที่ขนเพลงเพราะๆล่าสุดจุดไฟใต้ฝนครับ ที่ร้องให้กับพี่น้องชาวชุมพรได้ฟังกันแบบสดๆ จะอินฟินเวอร์ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
จุดไฟใต้ฝน ทำให้ฉันชะงอกมองหวังในสิ่งที่เธอไม่ให้ ให้ในสิ่งที่เธอไม่เอา น่าสมน้ำหน้าหัวใจ ทุ่มเทไปเพื่อเหนื่อยเปล่า ระยะทางระหว่างใจเรา นับวันมันยิ่ง เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝนทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล เธอไม่เคยรู้สึกอะไร ฉันฝันไปเองทั้งเพ พอเธอพอยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ ถ้าเธอทางดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง หลบรังในเมื่อทุกเส้นทางมีแต่ความปวดร้าวดาวนั้นเป็นเหมือนฉันบ้างไหม เจ็บแค่ไหนก็ไม่ลืมเขาช่วยตอบคำถามฉันได้ไหมดาวฉันต้องทำยังไง ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดฉันนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดฉันนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า กำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้
ครบรสจริงๆเลยครับกับรัชนกศรีโลพันธ์แต่งานนี้มีเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนครับแต่จะเป็นอะไรห้ามพลาดในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับกิจกรรมครั้งต่อไปเราจะไปจัดกันในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ครับที่ตลาดนัดแม่บุญมาหลังสถานีขนส่งอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ไปสนุกกับงานคาราวานแฟนทีวีสัญจรกันเยอะๆนะครับ